การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนขอโทษครับ ผมดันเป็นไวรัสที่หลงรักมนุษย์ สำหรับเรื่องนี้มิกรวมมาจากหัวข้อ รักที่ไม่สมหวัง รักที่เป็นไปไม่ได้ รักที่เริ่มต้นด้วยการจากลา และความเศร้าในใจของฉันค่ะ
เป้าหมายของพวกเราก็คือทำลายล้างเผ่าพันธุ์พวกมนุษย์ และยึดโลกของมันมาเป็นของพวกเรา จงทำหน้าที่ของเจ้าซะ เบลฟ
เป็นยังไงบ้างจ้านักเรียน วาดภาพออกมาตามจินตนาการเลยนะ จะให้เป็นสัตว์ชนิดไหนก็ได้ ใกล้จะหมดคาบแล้ว เดี๋ยวคาบหน้าค่อยเอามาส่งครูนะจ๊ะ
อ้าว จะกลับแล้วสินะคะ อาจารย์ลิลิน เดินทางดีๆค่ะ
เช่นกันนะคะ เอ๊ะ ในขวดนั่นมีอะไรอยู่น่ะ ดูท่าทางแปลกๆจัง ช่วยฉันด้วย อากาศบนดาวดวงนี้มันร้อนเหลือเกิน เอ๊ะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่าฉันจะช่วยก็แล้วกัน มนุษย์โลก เธอคือมนุษย์โลกสินะ เธอเป็นคนแรกที่เข้ามาคุยกับฉัน ถ้าไม่ดีขึ้นตามฉันมาดีกว่าจ้ะ เฮ้ย ต้องแบบนี้สิ ถึงจะเย็นสบาย เหมาะสมกับสภาพร่างกายของฉัน ว่าแต่มนุษย์โลกเนี่ยใจดีแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า ไม่รู้เลยสินะ ว่าเราคือตัวอะไร ตกลงว่าเธอชื่อเบฟสินะ เหมือนคนตัวจิ๋วเลยจ้ะ น่ารักจัง ใช่แล้ว เราชื่อว่าเบลฟ เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวดวงนี้หรอกนะ มีมนุษย์หลงกลมาใกล้เราแบบนี้ จังหวะนี้ล่ะจัดการเลย นี่กระโดดเข้ามาหาฉันแบบนี้ หรือว่าจะหนาว ถ้าเป็นจริงอย่างที่เธอว่าต้องจากบ้านจากเมืองมา สภาพอากาศที่นี่ก็คงยังไม่ชินสินะ งั้นเอาแบบนี้เธอจะได้รู้สึกอุ่นขึ้นนะ ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันกำลังตั้งใจทำลายร่างกายของเธอนะ ไม่เห็นเข้าใจเลย มนุษย์โลกอย่างเธอทำแบบนี้ใครจะไปทำร้ายเธอได้ลง เห็นทีฉันคงต้องขัดคำสั่งของเจ้าพวกนั้นแล้วล่ะ
เจ้าเบรฟยังไม่ปฏิบัติการอีก สงสัยจะไม่ได้เรื่อง ไม่เอาไหนซะเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะส่งลงไปเพิ่มอีก
ในขณะนี้เกิดโรคแปลกประหลาดครับ ที่เชื้อไวรัสจะเข้าไปทำลายล้างเซลล์ของร่างกาย ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและงดไปในที่แออัดครับ
แย่จริง นี่มันอะไรกันน่ะ ลิลิน ฉันน่ะ มีเรื่องจะสารภาพกับเธอ เบลฟมีอะไรหรอ อย่างที่รู้ว่าฉันเป็นมนุษย์จิ๋วที่มาจากดาวดวงหนึ่ง พวกเราเป็นแค่เชลยที่ถูกมนุษย์ต่างดาวที่แข็งแกร่งกว่าจับมาทำภารกิจบางอย่างบนโลกมนุษย์ ทำไมเธอถึงเอามีดมาให้ฉัน ฉันเองก็คือหนึ่งในเชื้อไวรัสนั้น ลิลินจัดการฉันซะ ไม่ได้หรอกนะเบลฟ เธอเองก็ไม่ได้ทำร้ายฉันสักหน่อย ใช่ ฉันทำร้ายเธอไม่ลง เพราะว่าเธอดีกับฉัน ฉันรักเธอ เบลฟ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็เป็นเพียงแค่เชื้อโรค ไม่ได้มีค่าอะไร ดังนั้นฉันไม่อยากเห็นคนดีๆแบบเธอต้องมาเป็นอะไร เข้าใจไหม ฉันเข้าใจแล้วเบลฟ เท่าที่ดูอาการแปลกมาก ถึงแม้จะไม่ใช่โรคติดต่อ มันเกิดอะไรขึ้นกันคะคุณหมอ
ผมเองก็วิตกอยู่เหมือนกัน ไม่เคยมีเคสแบบนี้มาก่อนเลย ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราคงต้องหาทางรักษาพวกเขาให้ได้เร็วที่สุด
โธ่ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ พวกคุณทุกคนต้องหาย ลิลิน ทำไมกัน แต่แล้วคุณก็ไม่ทำอะไรผม เบลฟ ฉันทำไม่ได้จริงๆ เหตุผลเดียวกับที่เธอทำร้ายฉันไม่ลง ช่วยบอกฉันทีว่าถ้าเธอขัดคำสั่งมนุษย์ต่างดาวพวกนั้น เธอจะเป็นยังไง พวกเราเหมือนถูกตั้งโปรแกรมให้มาทำร้ายมนุษย์ และกินเซลล์ต่างๆเป็นอาหาร บางทีฉันอาจจะต้องตายในเร็วๆนี้ แต่นั่นก็คุ้มแล้วถ้าเทียบกับการที่ฉันได้ปกป้องเธอ คนที่ฉันรัก ไม่นะเบลฟถ้าอย่างนั้น อย่าสงสารฉัน นี่คือความสุขของฉัน สมมุติว่าฉันเกิดมาเป็นผีเสื้อ แล้วต้องทำร้ายดอกไม้ ฉันขอกินน้ำค้างประทังชีวิตไปวันๆดีกว่า แม้ว่าต้องตาย แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นความสวยงามของดอกไม้ ในวาระสุดท้ายของชีวิต เบลฟ เดี๋ยวสิ จะไปไหนน่ะ ฉันจะไปทำในสิ่งที่ฉันสมควรทำมาตั้งนานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะพวกเรา ถ้าพวกเราจัดการกับบุคลากรที่นี่ได้ ก็จะไม่มีใครรอดไปได้อีก
ไม่ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
แกไอ้เบรฟ ไอ้คนทรยศที่จะพาพวกเราซวยกันทั้งหมด เฮ้ยพวกเราจัดการมัน
ก็เข้ามาสิ ฉันยอมตายแบบมีศักดิ์ศรี ดีกว่าอยู่แบบเห็นแก่ตัวไปวันๆ
เฮ้อแล้วแกจะต้องเสียใจที่ไปสงสารพวกมนุษย์
ขอโทษนะ พวกพ้องของฉัน แต่ฉันจำเป็นต้องจบเรื่องบ้าๆนี่ อะไรนะคะคุณหมอ พวกเราหาแนวทางที่จะรักษาได้แล้ว
ใช่ โชคดีที่เขาเข้ามาเสียสละตัวเองแบบนี้
นับว่าเป็นบุญนะคะ เราคงศึกษาจากร่างกายของเขาได้ เพื่อทำยารักษาต่อไป
นั่นนะสิ ช่างน่าชื่นชมจริงๆ
ให้ตายสิเบรฟ เธอต้องมาที่นี่แน่ๆ ทำไมตอนแรกฉันถึงคิดไม่ออกนะ ได้โปรดเถอะเบรฟ เธอช่วยรอฉันก่อน คุณหมอ คุณพยาบาล ฉันขอเจอเขาแค่ครู่เดียวค่ะ เอายังไงดีคะ คุณหมอ
ให้เขาเข้าไปเถอะ
ลิลิน เธอจริงๆด้วย ทำไมถึงได้มาที่นี่ล่ะ ถามมาได้นะเบลฟ ฉันมาหาเธอไง ลิลิน อย่าร้องไห้ไปเลย การเสียสละของฉัน มันจะเป็นการช่วยเหลือคนได้อีกมาก ฉันรู้ ฉันรู้นะเบลฟ การกระทำของนายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน แต่ว่าขอให้ฉันได้ลานายเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ ฟังนะ ลิลิน ชาตินี้ฉันบุญน้อยเหลือเกิน ถ้าเกิดมาชาติหน้า ขอให้ฉันได้เกิดมาเป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ และคู่ควรกับเธอ ไม่หรอก แค่นี้เธอก็คู่ควรกับฉันมากเหลือเกินแล้ว ฉันรักเธอนะเบลฟ ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ลิลิน เบลฟ แม้เวลาจะผ่านมานานแล้ว ฉันก็ยังทำในสิ่งที่ฉันสัญญากับนายไว้ คือฉันคิดถึงนายอยู่ทุกวัน
นับว่าเวลา1 ปีที่ผ่านมาถือเป็นโชคดีของมนุษยชาติจริงๆครับ ที่ตอนนี้ไม่มีเชื้อไวรัสดังกล่าวอีกต่อไป
เบลฟ ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง ทางนี้ก็เหงา แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะใช้ทั้งชีวิต เพื่อคิดถึงนายตลอดไป เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นแนวซึ้งๆอีกตามเคย ถ้าดูแล้วอยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรา ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันไว้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ